โอ้โห หน่อไม้ถุงค่ะ อันนี้หน่อไม้ส้ม อันนี้มันหยัง ปลาร้า ค่ะพี่น้อง นี่คือหน่อไม้ถุงเด้อ จำหน่าย ไผสิกินเบิดเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดไว้กินแหละ ก็ขายนำ
เหลือขาย เหลือกินก็ขาย
เหลือกินก็ขาย นี่
เก็บไว้ เก็บ เฮาบ่ได้อันนั้น
ฮะ
เฮานึ่งคาถุงยาง อันนี้เฮาก็นึ่งกะมันนั่นนะ
เออ นึ่งกะมันน่ะมาใส่บ่ปีนี้
เออ มันหลุดเน่า
ค่ะพี่น้อง สุดพุ้น แต่ว่ามันเน่า เหลือส่ำนี้ ของป้าสุริโยบ้านท่า <laughs> บ้านปากซอยค่ะ ค่ะพี่น้อง แต่ก่อนนั้น ตั้งแต่ไม้นั่นจนสุด
ไม้ในก็จนสุด
เออ เพิ่นก็บอก นี่ดีมาเก็บภาพอยู่ การทนันนี่อยู่ <laughs> มาเกือบบ่ทันอีกแล้วนี่ มามื้อนั้นก็ยังหลายกว่านี้อยู่ โอ้ย เสียดายหน่อไม้ มันก็มีการผิดพลาดได้พี่น้อง ก็คือเฮาเฮ็ดกับข้าวนี่แหละ มื้อแซ่บ มื้อเค็ม มื้อจาง มันก็ต้องผิด
ลูกก็มึงกินมึงก็จะถุง
ค่ะพี่น้อง นี่คือหน่อไม้ถุงของป้าสุริโย เพิ่นก็เฮ็ดหลายอยู่ แต่ว่าปีนี้ผิดสูตร ผิดสูตรจั่งใดแหละ กะเน่าเหลือประมาณนี้ ขายถุงเท่าใดนี่
30
ถุง 30 บาท นี่แต่หน่อไม้จุกๆ แล้วก็หน่อไม้ ใส่หน่อไม้คือจุก
ไม่ เลี้ยงน้อย
อยู่ไส
อยู่สวน
มันหลายขนาดปานนั้นบ่
โอ้ย หน่อห้าวไปจังนี่คือในนี่
ไม้เลี้ยงน้อง ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง
หน่อไม้อันนั้นกับอันนี้เด้ หน่อไม้ในเฮือนนี่ หน่อไม้ส้ม
เออ หน่อไม้ส้ม นี่คือหน่อไม้ส้ม นี่คือหน่อไม้ส้ม นี่คือหน่อไม้ถุง ได้จักเดือน
มันเป็นปีอยู่แล้ว
เป็นปีเนาะ ถ้าอันบ่เสีย ถ้าอันใดบ่เสียเนี่ยคืออยู่ได้เป็นปี ไอ้ของข่อยเฮ็ดแบบเคียนก็เป็นปีคือกัน
ปีกายนี่เฮ็ด 30 ถุงหนึ่งดอก บ่ได้เฮ็ดหลาย เอาไปขายอยู่โรงหลวงพุ้นได๋
เนาะ
ปีกายนี่
เงินหลายแล้วเนาะ
เออ ปีนี้น่ะก็เฮ็ดหลายจนสุดเล่านี่ ผิดสูตรยังว่าเน่า ก็เลย
เออ แล้วสามี เห็นว่าเราเคยเฮ็ดมันก็มีผิดพลาด เห็นว่าเคยเฮ็ดเนาะ
บ่เคยเฮ็ดแนวนี้จักเทื่อ หนึ่ง มีแต่นึ่งหน่อไม้นี่ แล้วจะมากรีดใส่ถุงยางหั้นนะ บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ กำลังมาเฮ็ดปีนี้ แต่ว่าผิดเลย เน่าจน
แต่เก่าเจ้าสินึ่งเพิ่นถุง
เออ แต่เก่าละนึ่งเบิดถุง เฮานึ่งสุกแล้ว เฮาก็มา เฮาจะมาหัดซ้อนถุง หัด หัด หัดเมียนโลด ปีนี้รุด รุดปานนั้น ศิลาหาดนี่ รู้จักรู้เรียกว่า
อันจะเอาไปถุงใด
เอาโลดแล้ว ถุงใดก็เอาโลด
สิมาซิมเด้อพี่น้อง เอาโลดแม่นบ่
เออ เอาถุงกับผีเป็นไดทางมาเขาพี่
ผีอันนั้นไปจ้าบ่ นี่บ่
อย่ามันเน่า
มองได้ตัว จะย่านตัวใดเน่า
ย่านตัวนี้แหละ ตัวนั้น มันก็สิเน่าคือกันหั้นแหละ แต่ว่าหากว่าจะเอาทางออก ทางออก เข้า
เอาตัวนี้เนาะ ปริเนาะ
เออ
ปริเนาะ
เออ
มันเป็นสีเหลืองๆ แดงๆ หั้นนะ
เออ
แบบนี้
เอา
มาโปรโมท <laughs> ค่าโปรโมทแล้วเพิ่นให้ถุงหนึ่ง <laughs> ถุง 30 บาท อันนี้เพิ่นให้ฟรี ให้ยูทูบเบอร์ <laughs> มาโปรโมทหน่อไม้ให้ค่ะ มาซุป